คุณปัทมาพรบอกว่าเวลาแชร์เรื่องเกี่ยวกับประกันไม่มีคนกดไลค์เลยค่ะอ่ะมันแน่นอน แต่เรื่องอื่นกดไลค์เยอะมาก ช่วยแนะนำทีนะคะอ้าวเดี๋ยวผมถามก่อนทำไมเราต้องการขายได้หรือขายไม่ได้เนี่ยต้องถามก่อนขึ้นอยู่กับอะไรคุณต้องการไลค์คุณต้องการไลค์เพื่ออะไรต้องถามก่อนนะว่าวัตถุประสงค์ไลค์นี่มันมันมันเป็นมันเป็นดัชนีบอกเลยว่าคนมากดไลค์เขาจะซื้อประกันของคุณ บางคนนะไม่ได้กดไลค์นะแต่เข้ามาส่องดูว่าข้อมูลของคุณเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับเขาหรือเปล่า เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์นะ เวลาแชร์เรื่องเกี่ยวกับประกันมันแน่นอนครับ เพราะอะไรครับ การที่เขาไม่กดไลค์เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขากำลังถูกขายไง sell resistant เขาก็เป็นไปได้ไหมเขากังวลว่าถ้าเกิดเขามากดไลค์คุณ เฮ้ย มีคนมากดไลค์เว้ย สงสัยเขาสนใจประกัน แล้วคุณก็ inbox ไปหาเขา ซึ่งแน่นอนครับ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการเลย นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเวลาคนโพสต์ขายของขายสินค้าเนี่ย แล้วคนไม่มากดไลค์นะเขาก็มีเหตุผลของเขาเหมือนกัน ดังนั้นอย่าไปกังวลว่าจะมีคนกดไลค์หรือไม่กดไลค์ผมว่าคุณเนี่ยไปโฟกัสเรื่องการโพสต์ดีกว่าว่าคุณโพสต์สิ่งนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาเห็นประโยชน์หรือเปล่าอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเมื่อวานเนี่ยเราโพสต์คลิปเรื่องของมดดำแล้วผมมี keyword เห็นป่ะข้างใต้อ่ะมีประกันมีเตียงมดดำแฉผมผมใช้แค่เท่าไหร่มดดำแฉกี่พยางค์เองเนี่ยมดดำแฉเนี่ยสามพยางค์มีประกันมีเตียงไม่ถึงสิบพยางค์คุณเห็นไหมว่าไม่ถึงสิบพยางค์เขาไปเก็บเบี้ยมาเป็นแสนน่ะคือคลิปนี้ถูกแชร์เยอะมากหลายๆคนใช้คลิปนี้ในการเปิดใจลูกค้าในการเปิดใจลูกค้านะครับดังนั้นอย่าไปกังวลว่าจะมีคนกดไลค์แต่กังวลว่ามันโดนใจลูกค้าหรือเปล่าคำว่าโดนใจหมายความว่าสิ่งที่คุณโพสต์เนี่ยเขาเห็นประโยชน์เขาถึงจะมี interaction กับคุณถ้าสิ่งที่คุณโพสต์เนี่ยเขาไม่รู้สึกว่ามันเกี่ยวกับเขาอะอย่าลืมนะหลักการตลาด ดับเบิลยู ไอ ไอ เอฟ เอ็ม ที่ผมเคยสอนบ่อยๆจำได้ไหม What's in it for me ในนั้นมีฉันอยู่ไหมคุณนึกถึงตัวคุณเองก็ได้เวลาคุณดูฟีดข่าวใน Facebook เนี่ยขอโทษนะคุณกดไลค์ทุกอันหรือเปล่าถ้าคุณกดไลค์ทุกอันนี่ผมก็ไม่รู้วัตถุประสงค์คืออะไรนะนะแต่คุณจะกดไลค์แล้วก็แชร์เฉพาะสิ่งที่คุณเห็นว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ถูกป่ะอ่านั่นหมายความว่าอะไรการที่คนยังไม่กดไลค์เมื่อกี้เหตุผลแรกคือกลัวถูกขายกดไลค์ไปแล้วเดี๋ยวคุณ inbox ไปหาเขาอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเรื่องนั้นเนี่ยเขายังมองไม่เห็นประโยชน์ไงครับเขายังมองไม่เห็นประโยชน์เขาถึงไม่กดไลค์เขาถึงไม่แชร์กับคุณดังนั้นมาโฟกัสที่มาโฟกัสที่คอนเทนต์นะ
การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในตัวคุณเองครับเป็นคำพูดจากสุดยอดปรมาจารย์ด้านการลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกครับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองไม่ว่าคุณจะอยู่ใน อาชีพใดในธุรกิจใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณเป็น top ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงการนั้นแน่นอนครับ เงินทองและความสำเร็จต่างๆ จะหลั่งไหลมาหาคุณครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพี่น้องในธุรกิจประกันชีวิตหลายๆคนเนี่ยก็กำลัง struggle นะครับกำลังเผชิญปัญหาในธุรกิจของคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่รู้ว่าจะพูดเสนอขายอย่างไร ไม่รู้ว่าจะตอบข้อโต้แย้งอย่างไร ไม่รู้ว่าจะปิดการขายแบบไหน และอีกนานาปัญหาที่คุณจะต้องพบเจอในภาคสนาม ดังนั้นวันนี้ผมมีเครื่องมือมาให้คุณครับ เป็นเครื่องมือที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าผู้ที่ได้นำเครื่องมือนี้ไปใช้เนี่ยประสบผลสำเร็จเกิดผลลัพธ์แบบเป็นรูปธรรม สามารถสร้างรายได้ สร้างเงินล้าน สร้างเบี้ยประกันนับล้านล้านได้จริงนะครับ หนังสือที่ผมพูดนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เล่ม โดยเรียบเรียงดังนี้ครับ เล่มที่หนึ่ง ชื่อว่าบทขายเงินล้านนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะรวบรวมไอเดียการขายกว่า สามสิบสอง ไอเดีย โดยจำแนกเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทต่างๆนะครับ ตั้งแต่ขายคนรวย ขายนักธุรกิจ ขายคนโสด ขายคนแต่งงานแล้ว ขายคนทำงานฟรีแลนซ์ และอีกหลายๆประเภท โดยที่จะเน้นในเรื่องของไอเดียการขาย เป็นไอเดียการขายที่สามารถทำให้คุณเข้าถึงปัญหาลูกค้า และทำให้ลูกค้าเนี่ยตระหนักถึง pain point ที่ตัวเองเผชิญอยู่ และอยากที่จะจัดการกับ pain point หรือปัญหาของตัวเองครับ และเครื่องมือชิ้นต่อมาครับ เป็นบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สองนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มสีดำ เล่มสีแดงนี้เป็นเล่มที่สองนะครับ บทตอบข้อโต้แย้งเล่มแรกนะครับ ก็สามารถช่วยพี่น้องตัวแทนเนี่ยสามารถแก้ปัญหางานขายนะครับ แก้ปัญหาข้อโต้แย้งที่พบได้บ่อยนะครับ ข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่น ไม่มีเงิน มีกรมธรรม์เยอะอยู่แล้ว มีตัวแทนดูแลอยู่แล้ว ภาระเยอะ ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายเบี้ยประกัน ทั้งสองเล่มนี้นะครับ รวบรวมข้อโต้แย้งนะครับ กว่า หนึ่งร้อย ข้อโต้แย้ง ดังนั้นพี่น้องสบายใจได้ครับว่าถ้าคุณอ่าน สอง เล่มนี้จบและฝึกฝนบ่อยๆนะครับ คุณจะเป็นคนที่สามารถจัดการกับข้อโต้แย้ง ทุกข้อโต้แย้งในตลาดได้อย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับในเล่มสองผมยังเพิ่มในส่วนของบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ด้วย บางครั้งนะครับตัวแทนประกันชีวิตโดยเฉพาะในยุคโควิดเนี่ยการพบกันก็เป็นเรื่องยากดังนั้น การนำเสนอขายทางโทรศัพท์ หรือว่าการขายผ่านออนไลน์ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับ ในเล่มนี้เนี่ยนะครับมีบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ให้กับพวกเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นยังยุ่งอยู่ไม่สะดวกให้เข้าพบ ผมไม่สนใจประกันชีวิต ผมมีกรมธรรม์ประกันชีวิตเยอะอยู่แล้ว ในช่วงเวลาสั้นๆนี้คุณจะตอบลูกค้าอย่างไร ในเล่มนี้มีคำตอบครับ เล่มต่อมาครับ พี่เจฟไขปัญหางานขาย เล่มนี้นะครับจะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามผมมานะฮะในปีเศษๆนะครับ มีประมาณ หกสิบ กว่าปัญหาด้วยกัน อย่างเช่น ลูกค้าถูกเพิ่มเบี้ยแก้อย่างไร ไปพบลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าบอกยุ่งยุ่งยุ่งนะครับดังนั้นในเล่มนี้เนี่ยก็จะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามเข้ามาและนอกจากนี้นะครับผมมีโบนัสในเล่มนี้ให้ก็คือบทการโทรทำนัดนะครับถึงสิบบทด้วยกันใครที่มีปัญหาเรื่องการโทรทำนัดไม่รู้จะพูดแบบไหนนะครับในเล่มนี้เรามีบทโทรทำนัดให้คุณถึงสิบบทด้วยกันและนั่นก็คือเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานนี้ได้อย่างมืออาชีพและผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ามีหลายท่านโอ้พี่เจฟหนูไม่ชอบอ่านผมไม่ชอบอ่านดังนั้นเนี่ยผมจึงได้จัดทำนะครับเวอร์ชันเขาเรียกว่า Audio Book หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับผมก็จะอ่านให้คุณฟังแต่จะใช้คำว่าอ่านให้ฟังก็ไม่ถูกใช้คำว่าแสดงให้ดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในขณะที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยผมก็จะมีการใช้น้ำเสียงมีการเว้นจังหวะหนักเบานะครับทำให้คุณสามารถจดจำท่วงทำนองแบบนี้นะครับไปตอบข้อโต้แย้งลูกค้าได้หรือว่าไปเสนอไอเดียการขายกับลูกค้าได้ก็ถือว่าเป็น Mobile University นะครับคุณสามารถขับรถไปด้วยหรือว่านั่งในรถไฟฟ้านะครับเอาหูฟังเสียบสามารถฟังผ่านคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับฟังทุกๆวันครับให้ซึมไปในจิตใต้สำนึกของคุณครับหากคุณฟังต่อเนื่องทุกวันครับในเวลาไม่เกินสามเดือนคุณจะเป็นคนหนึ่งครับที่มีบทพูดขายที่เฉียบคมตอบข้อโต้แย้งได้อย่างหลักแหลมและแทงใจดำลูกค้าจนไปถึงปิดการขายได้อย่างทรงพลังครับนอกจากนี้นะครับหนังสือทั้งสี่เล่มและ Audio Book ยังมี e-book e-book ก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าผมจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับอ่านผ่านหน้าคอมพิวเตอร์ดีกว่าหรือว่าหน้าแท็บเล็ตจอมันใหญ่หน่อยนะครับอ่านผ่านมือถือนี่ไม่แนะนำตัวมันเล็กมากผมหวังว่าหนังสือทั้งสี่เล่มนี้นะครับก็จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายความฝันเป็นนักขายระดับท็อปของบริษัทเป็นสุดยอดนักขายระดับประเทศและระดับโลกในที่สุดครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับจะสั่งซื้อ Pocket Book Audio Book หรือว่า e-book ก็ดีนะครับให้ติดต่อได้ที่ Inbox เพจพี่ชื่อเจฟหรือว่า ไลน์ Official at I am Jeff ครับผมหวังว่าเครื่องมือทั้งสี่ชิ้นนี้นะครับก็จะช่วยให้คุณขายดีขึ้นขายเก่งขึ้นและขายอย่างมืออาชีพครับ